แต่ว่าตอนนี้เขามาเปิดคาเฟ่แล้วจ้ะที่แรกที่เดียวของประเทศไทย อุ้ยมันกรอบระหว่างขนมปังกับส้อมอะไรจะหักก่อนกัน รู้ป่าวว่าเต่าบินเริ่มจากอะไร เริ่มจากเต่าเดินก่อน
ตังตัง Channel
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับตังตัง Channel และที่นี่คือตู้เต่าบิน เอ๊ะทำไมตู้มันใหญ่ๆ เออ ปกติมันจะต้องเป็นแบบตู้เท่านี้แล้วก็กดกดกดแล้วก็มีคนทำเครื่องดื่ม แต่ว่าตอนนี้เขามาเปิดคาเฟ่แล้วจ้ะ ที่แรกที่เดียวของประเทศไทย คนไทยไม่เกินใครอะไรวะพูด <laughs> พูดไปเรื่อย คาเฟ่แรกของเต่าบินนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่านอกจากเครื่องดื่มแล้วเนี่ย แอบกระซิบว่าเขามีไอติมกับขนมปังด้วยทุกคน เราไปสั่งตรงนู้นก่อนไป
สวัสดีค่ะ หนูขออนุญาตแนะนำนะคะ ตอนนี้ขนมปังหนูมี สอง รสชาติค่ะ จะเป็นตัว original แล้วก็ choco banana ทางร้านจะเสิร์ฟคู่กับ soft serve ไอศครีมอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าลูกค้ายังไม่อยากทานเป็นขนมปังหนูจะมีเต่าติมแยกให้ ก็จะเป็นตัวนม original แล้วก็ชาไทยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าแยกหนูจะไม่มี two-tone นะ เพราะตอนนี้ระบบเพิ่งเปิดใช้งาน อันนี้จะเป็นเมนู special ค่ะ ตอนนี้ตู้ใส่หนูทำเสร็จแล้ว ก็จะเป็นวันนี้วันแรกเลย
อ๋อ คนไทยคนแรก
จริง
โอเค ก็จะเป็นเมนูพิเศษที่ไม่ได้มีในตู้ปกติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะมีแค่ที่นี่ที่เดียว เพราะว่า X กับ Only The Mall
อ๋อ โอเค กดได้เลยใช่ไหมคะเอานมคาราเมลแล้วกันปุ๊บ
ได้เลย
โอ้นี่ไงกำลังจะถามเลยว่ามีระดับความหวานให้เลือกไหม ไม่หวาน หวานจุ๊บจี๊บ หวานน้อย หวานพอดี หวานจึ้ง หวานสุขีด เธอเอาครีเอทีฟมาคุยกับฉันสิ อันนี้ เจ็ดสิบบาทนะ แบบปั่นนะคะ พร้อมเพย์อ่า แล้วก็ ไปด้านนู้น อ๋อ เราก็เป็นเบอร์ เจ็ดห้าศูนย์ เราก็รอนะคะ อันนี้ก็คือกำลังทำ เจ็ดสี่แปด กับ เจ็ดสี่เก้า อยู่ทุกคน เราก็จะเห็นภายใน นี่ แล้วไม่ได้มาธรรมดานะ มีไฟเทคให้ด้วย เขาก็จะมีหลอดตรงนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้พี่ต้องหยิบ <laughs> มันจะหลุดนะคะ ถ้าใครรักโลกก็คือไม่ต้องเอาฝาก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราทำให้ดูไงว่าเออมันดึงออกมาแบบนี้นะ ดีแล้วที่เลือกหวานปกติ คือตังอ่ะถ้าเป็นเต่าบินใช่ปะพี่ตังชอบกินโอริโอปั่น เพราะว่ามันให้โอริโอเยอะมาก ซึ่งอันเนี้ยก็คือให้เยอะมาก อันนี้อร่อย ถ้าคนชอบกินแบบคุกกี้ crumble อ่ะก็คือแนะนำ มีรสมิ้นท์รสสตรอเบอรี่ แล้วก็รสนม ซึ่งอันเนี้ยเป็นรสนมนะทุกคน แต่เรายังกลับไม่ได้ เพราะว่ามีขนมปัง เดี๋ยวเราไปกดสั่งอีกรอบหนึ่ง มาที่นี่ก็คือห้ามพลาดนะคะ นอกจากเครื่องดื่มพิเศษที่ไม่ได้มีตามตู้ปกติแล้วเนี่ย ก็คือเต่าปัง original มาพร้อมกับ soft cream นะ เขามีสองรสด้วยกันนะคะ ก็คือนมกับชาไทย รอประมาณ สิบสอง นาที มาค่ะ แล้วคืออย่างที่ทุกคนรู้ก็คือเป็นคนชอบกินขนมปังมากจ้ะเขาบอกว่าให้กินคู่กัน แล้วถ้ามาคนเดียวทำไงอังปอนไม่รับมุกเลยอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่พี่ตังเอาใหม่
งอนแล้วไม่เล่นแล้ว
<laughs>
อุ้ยมันกรอบระหว่างขนมปังกับส้อมอะไรจะหักก่อนกัน
อะไรหักก่อน
เดี๋ยวเราจะลองกินแค่ขนมปังก่อนนะคะแต่ดูข้างนอกมันแบบกรอบเกรียมแบบคาราเมลมากเลยอะ เฮ้ย
อุ้ยเป็นไงบ้างพี่ตัง
อร่อยขนมปังมันจะเป็นสไตล์แบบโชกุปังมีความแบบนุ่มๆส่วนข้างนอกก็คือเนี่ยแหละเป็นน้ำตาลกับเนยแล้วก็ทำให้มันแบบเป็นคาราเมลกรอบๆกินกับไอศครีมนะคะ
นมอร่อยเหรอพี่ตัง เหมือนนมผงอ่ะพี่ตังเหมือนนมอัดเม็ดอ่ะ
อืม คือว่าตอนตอนแรกไม่ได้คาดหวังเลยอะแต่ว่าพอมากินแล้วแบบเฮ้ยเขาทำดีนะคือข่นมปังก็คือนุ่มมาก
ใช แล้วไม่หวานเกินด้วยไอ้นมไอศกรีมอ่ะ
ใช่แต่ว่า <laughs> ไอศกรีม
<laughs>
แล้วพอมากินกับขนมปังที่แบบมันมีความหวานอะมันเข้ากันแบบพอดีเลยอะ
อันนี้เหมือนพี่ตังน่าจะต้องสั่งข้าวแล้วไหมแบบดูหิวอ่ะ
มันอาหารได้บ้างมากิน
<laughs> เฮ้ยเอ้ยพี่ตังเลิศอ่ะ
อ่ะเห็นนี้เห็นนี้
ขอบคุณค่ะพี่ตังหั่นชิ้นใหญ่อยู่เนาะ
<laughs>
อุ้ยอร่อย
อร่อย
อุ้ยแล้วหอมเนยอ่ะ
เนี่ยดูดิคือมันเกรียมจนแบบว่ามีดหั่นไม่ออกเลยอะแผ่นนี้ก็คือตัดขาดนะ เฮ้ย
<laughs>
อืมอืม
กรอบไหมพี่ตัง
ดีเลยสั่งชาไทยไหมอยากลองปะ
ได้ค่ะเดี๋ยวสั่งเพิ่มไหม <laughs> พี่ต้องลองทุกรส
สู่ขิดอันนี้อร่อยจริงอร่อยอร่อยอร่อย หน้าตาคือเมาน้ำตาล <laughs> อันนี้คืออยากรู้ว่าชาไทยจะเป็นอย่างไรนะคะ
<laughs>
อืมเจ้มจน
เจ้มจนนัวไหม
มันเป็นแบบหวานน้อยอ่ะแต่ว่าชาไทยคือแบบเข้มแต่ถ้ากินกับโทสต์อะตังว่าแบบหวานกลมกล่อมเข้ากันพอดีเพราะนี่คือหวานน้อยแต่แบบชาเข้มมาก
อ๋อ
นี่มันเข้มจริง
มันเหมือนเป็นชาไทยนมอ่ะชาแบบที่มีนมด้วยอ่ะพี่ตังแต่ไม่ได้หวานขนาดนั้นเลยจะเข้มใครแบบสายชาเย็น
ใช่
lover อะไรแบบเนี้ยพี่ตังคือ
จริงมันเข้มแบบเข้มเลย
คือถูกใจประทับใจไหมพี่ตัง
ประทับใจเพราะว่าไม่ได้ expect อะไรเลยไม่ได้คาดหวังเลยว่าแบบมันจะว้าวเวอร์วังนะคะแต่ว่าขนมปังเขาทำดีอ่ะ
ใช่ แล้วร้านอยู่ที่ไหนพี่ตังเล่าได้ไหมไม่พี่ตังอยู่ที่ไหนตอนนี้ <laughs> ทำไมดูหนาวหนาว
อยู่ในประเทศไทย <laughs> ร้านนี้นะคะตั้งอยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปิชั้น จี ก็จะอยู่ตรงหน้ามูจินะทุกคนก็วันที่ตังๆมาก็คือคนไม่เยอะเลยก็คือสามารถมากดแล้วก็รอได้เลยที่สำคัญมีตู้ติ๊กเกอร์เดี๋ยวไปถ่ายตู้ติ๊กเกอร์เก๋ๆเฮ้ยแต่มันอร่อยอร่อยใครที่ชอบกินขนมปังนะแนะนำให้ลองมาเพราะว่ามันอร่อยแบบ
ใช่ ได้
อร่อย มาค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในตู้ค่าบริการ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท มันมีเลือกได้หลาย template เราอยู่ในแก้วไหมอยู่ในเต่าบิน อุ้ยไม่มีให้เลือกเยอะมากเลย อุ้ยนี่น่ารักจังเลย อุ้ยมาแล้ว Photo here
โคตร <laughs>
นี่ อุ้ยสีสวยอยู่นะ แปะไว้ว่าตังตังมาเยือน
อุ้ยน่ารัก
ใครที่ดูคลิปนี้นะก็มาดูว่ายังอยู่หรือเปล่า อาจจะมีคนเอาไปแล้ว ตังตังมาเยือนนะคะ และนี่ก็คือเต่าบินคาเฟ่ค่ะ ซึ่งตังตังอ่ะไปอ่านมา อุ๊ย อันนี้เป็นเกร็ดความรู้ รู้ป่าวว่าเต่าบินเริ่มจากอะไร เริ่มจากเต่าเดินก่อน ตอนแรกเลยอ่ะเจ้าของธุรกิจอ่ะเขาจะทำเป็นตู้กดน้ำอัตโนมัติเหมือนแบบที่เป็นกระป๋องกระป๋องลงมา แต่เขาบอกว่าเขาลองทำแล้วเหมือนว่ากำไรอ่ะมันน้อย เขาก็เลยรู้สึกว่าหรือว่าเขาจะต้องทำน้ำกระป๋องเองหรือเปล่า ซึ่งการทำอ่ะมันก็แบบลงทุนเยอะใช่ไหมคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าไม่คุ้มทุน ก็เลยพัฒนามาเรื่อยๆ จนกลายเป็นตู้กดอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะทุกคน อ๋อแต่ว่าจริงๆ เขามีแผนที่จะแบบขยายไปประเทศเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็ปีหน้าเขาตั้งใจว่าจะมี สองหมื่น ตู้ทั่วประเทศไทย เออ ก็ใครที่เป็นแฟนคลับเต่าบินก็ลองคอมเมนต์มานะคะ ว่าชอบกินเมนูไหนที่สุด วันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกๆคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ ใครใจดีก็ Super Thanks ค่าขนมให้กันได้ค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เต่าบิน <laughs>